ส่งงาน ดีแม็ก อ่า หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบปากสี่หนึ่งครับไส้ในศูนย์สี่ครับผมคันนี้ครับรถไม่ไหลนะฮะรถไม่ไหล เหยียบคลัตช์ครับผม เหยียบคลัตช์นะครับเข้าเกียร์ เบิ้ลครับ นี่นะครับ เบิ้ลตัดได้ครับ เหยียบคลัตช์อยู่นะครับเหยียบคลัตช์รถไม่ได้ไหลนะครับ เนี่ยครับ สนใจสอบถามได้ครับผมเอกจูเนอร์ครับ ถามได้ครับพี่ขอสามเกียร์